กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวด็อกเตอร์ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่ง กราบครูรุและพี่น้องทุกท่านค่ะ หนู ชื่อเด็กหญิงพิชภาแซ่ลิม ชื่อเล่นชื่อน้องบุญพิมพายอายุสิบสามปี อยู่ อยู่ชั้นป หก กำลังจะขึ้นม หนึ่งเป็นนักเรียนวิชารามภาคสมทบตอนนี้ ศึกษาอยู่โรงเรียนทิพรัตน์วิทยาค่ะวันนี้หนูจะมาส่งการบ้านค่ะ คือ เมื่อกี้ ไอ้กิเลส มันทำท่าจะยกมือแล้ว แต่พอดี ไฟมันดับไป ก็เลย อออกจาก ห้องใหญ่ และกิเลสมันก็ขึ้นกิเลสมันก็บอกว่าเมื่อเราจะถึงคิวเราสักทีเนี่ยไฟก็ดับแล้วหนูก็สวนมันไอ้กิเลสมาว่าเองแหละมาดับที่ใจข้าไฟแหละไม่ได้ผิดเองแหละผิด เองนั่นแหละ ไปนอนรอในห้องสีแดงเลยไป ฉันจะมาส่งแล้วฉันพร้อมแล้ว แล้ว หนูก็ไล่ไอ้กิเลสไปอยู่ห้องสีแดงแล้วหนูก็มาอยู่ห้องสีเขียวค่ะแล้วใจหนูก็เป็นสุขค่ะจบแล้วค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ น้องบุญนี้จะมีลักษณะของการที่เอากิเลสปัจจุบันมาส่งเลยนะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมากเลยใช่ไหมบุญพิมพ์ภัยเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเห็นกิเลสเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็จัดการได้แล้วเนี่ยส่งเข้าห้องแดงไปแล้วเนาะให้ไปนอนรอด้วยให้นอนไขว่ห้างรออยู่ห้องแดงเลยเพราะว่าน้องบุญจะมาส่งที่ห้องใหญ่ มาอยู่ห้องเขียวส่งการบ้านที่ห้องใหญ่ได้ด้วยใจเป็นสุขแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใจเป็นสุขแล้วค่ะ
อ่าใจเป็นสุขแล้วนะคะ เป็นตัวอย่างการส่งการบ้านของเด็กๆนะคะเด็กๆไม่ได้ไม่ได้ต้องเตรียมนานหรอกนะคะเขาเจอกิเลสคุยกับกิเลสแล้วก็เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังได้เลยอนุโมทนาค่ะน้องบุญพิมพ์ภัยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญท่านต่อไปค่ะ
ค่ะอาเท่ค่ะ
กล่าวว่าท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างยิ่งครับ กราบคารวะครูและครูทุกๆท่านครับ เจริญธรรมพี่น้องผู้เข้ารับการอบรมและผู้ใฝ่หาความผาสุกอย่างแท้จริงทุกๆท่านนะครับตลอดจน จิตอาสาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ที่มาส่งการบ้านก็คือเป็นทั้งพุทธชนะทุกข์และก็ ธรรมะชนะชนะกิเลสชนะมาร ก็สืบเนื่องมาจากครั้งแรกที่เคยกราบเรียนในห้องส่งการบ้านนี้แล้วแล้วก็คุณนิดหน่อยได้ท้วงติงว่าถ้าเรามีครั้งที่หนึ่งได้เนี่ยมันจะมีครั้งที่สองเกี่ยวกับการที่เรามาทดลองเราว่าเราเราอดหรือเราระงับหรือเราชนะกิเลสได้จริงหรือไม่ก็ปรากฏว่า เมื่อวันเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาเนี่ยที่ร้านเขาก็ ตอนเช้าเลยนะก่อนที่เราจะเข้าร้านเนี่ยเข้าทำงานเนี่ยเขาก็ทอดหมี่กรอบที่เอาแถมไปกับซุปเนี่ยทอดมาพอเราเข้าห้องปั๊บเนี่ยโอ้โหในเท่นี่เอาเลย น้ำลายสอปากเลย พอน้ำลายสอปากเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะแจงปรีไปดูที่เคาน์เตอร์แล้วว่าจริงหรือเปล่า ในขณะเดียวกันน่ะ คุณใจบุญ คุณใจใจถึงศีลก็บอกเฮ้ย นี่เราชนะมาครั้งหนึ่งแล้วนะครั้งที่สองเจ้าอีกเหรอ ไอ้ เท่ในเท่เขาก็ชะงักชะงักเสร็จปั๊บเอ้ยไม่เอาก็ไม่เอาตามที่ในใจถึงศีลเขาทักท้วงไว้ก็เลยทำให้เราได้ชนะเป็นครั้งที่สองเอาครั้งที่สามมาอีกวันที่เจ็ดที่ผ่านมานี้ทอดอีกทอดอีกแล้วก็เรียกให้เราเนี่ยครั้งนี้แต่ครั้งนี้เรียกให้เราไป แพ็คเลยเราก็ยังไม่แพ็คเพราะมันหอมกลุ่นตอนนั้นแต่เราก็รู้รู้แล้วเพราะว่าครั้งครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยจะมีอาการเหมือนกันแต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยจะมีอาการน้ำลายสอนิดนึงแล้วก็ระงับไปแต่ครั้งที่สามนี้ ทดลองอย่างจังเลยนะเรียกให้เราเรียกให้เราไปเอาหมี่กรอบมาเนี่ยมาแพ็คใส่ถุง แต่ครั้งที่สามเนี่ยทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าครั้งนี้เราอดได้เพราะมันน้ำลายไม่สอปากแล้ว น้ำลายไม่สอในปากก็ทำให้เรา ทำให้ในเท่เนี่ยขอบคุณคุณใจถึงศีลได้ว่าเออดีแล้วแหละที่ท้วงติงไว้ครั้งที่สองนะครั้งนี้ฉันถึงชนะกิเลสได้ก็ทำให้เราชนะกิเลสได้อย่างแท้จริงอย่างมั่นคงและยั่งยืนว่าเราไม่ หันไป เคี้ยว หมี่กรอบที่เขาทอดใหม่ๆสดๆร้อนๆอีกต่อไปได้ทำให้เราระงับได้ครับเจริญธรรมครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองนี้เป็นเรื่องของพุทธชนะทุกข์ เรื่องนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องกับการที่ตัวเราเนี่ย ทำงานอยู่แล้วพอตกตอนสองสองทุ่มครึ่งสามทุ่มเนี่ย เขามันก็จะมีอาการร้อนมันก็จะมีอาการหนาวหนาวสั่นๆแต่ก็ไม่ถึงกับสะท้านมากนะ ก็ทำให้เราเราเราได้มีการ ชำระชำระใจของเราว่าแล้วก็ชำระใจของเราว่าใจของเราเนี่ยเป็นทุกข์ตามที่อาการที่เกิดขึ้นไหมเพราะมันเป็นอาการของร่างกายที่เกิดขึ้น และสถานการณ์รอบๆตัวเราก็คือสถานการณ์อากาศมันเย็นลง อากาศมันเย็นลงแล้วตอนนี้เราก็ทำให้ เฮ้ยอากาศเย็นลงแล้วก็หาเสื้อแจ็คเก็ตที่เราเตรียมพร้อมอยู่แล้วในรถเนี่ยเอามาสวมดิแต่มันก็ยังไม่หายยังไม่หายแล้วก็มาตรวจใจซ้ำที่สองอีกว่าใจเนี่ยเรายังทุกข์ไหมใจเรายังเป็นห่วงกังวลวิตกกังวลหวั่นไหวกับอาการที่มันเกิดขึ้นไหม ก็ไม่ก็ไม่เกิด เราก็เราได้มาเสร็จปั๊บพอมาถึงบ้านพอกลับมาถึงบ้านแล้วก็รัก แล้วใจเรายังไม่ทุกข์เนี่ยพอใจเราไม่ทุกข์เนี่ยเราก็มารักษาอาการแล้ว รักษาอาการก็โดยการที่ว่าเรารีบนอนซะแล้วก็เอาน้ำเนี่ยลูบตัวลูบอะไรเพื่อที่จะผ่อนคลายนะครับก็ยังไม่หายดีไม่หายดีก็เอาอย่างนั้นไม่เป็นไรนอนพักผ่อนดีกว่าเพราะร่างกายเราอาจจะพักผ่อนไม่เป็นพอ เราก็นอนพักผ่อนนอนพอนอนพักผ่อนตื่นเช้ามาก็ตื่นเช้ามาก็เป็นเวลาหกโมงเย็นที่จะต้องรับฟังธรรมะจากท่านอาจารย์พอดีก็ตื่นมา แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีอาการรู้สึกว่ามีอาการอยู่แต่ได้ว่าเอาละไม่เป็นไรละถ้าใจเราไม่ทุกข์ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายเอง ก็ไปหา รักษารักษาตอนนี้พอขั้นที่สี่นี้เราก็รักษาตามอาการแล้วว่าเราควรจะเอาใช้รักษาเพราะรักรักษาอาการตามธรรมชาติที่มันหายแล้วมันก็ไม่หายมันก็ยังมันก็ดีขึ้นอยู่นิดนึงฉะนั้นเราก็ไปเอาสี่ห้าพลังคูณร้อยเนี่ยที่เราทำไว้เนี่ย มามาดื่มมาดื่มเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วเราก็หาทำนู่นทำนี่เพลินๆไป พอตกตอนสายตกตอนสายซึ่งเป็นเวลาที่เราวันวันนั้นเป็นวันที่เราหยุดเราก็ต้องไปจัดของจัดห้องจัดไอในในไอ ในที่เราเช่าห้องสำหรับเก็บของ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอาการที่เรามันหนาวสั่นสะท้านเนี่ยอย่างน้อยๆลงเนี่ยมันได้หายไปอย่างสิ้นเชิง มันทำให้เราเนี่ย สามารถรับรู้ได้เลยว่านี่เป็นครั้งที่ห้าแล้วที่เราทำสามารถทำให้พุทธะเนี่ยชนะทุกข์ได้อย่างแท้จริงจากอาการที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าอาการที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นอาการจากสถานการณ์รอบตัวเราหรืออาการจากสถานการณ์ที่เกิดจากอาการเจ็บป่วยของเราเราก็สามารถจะใช้ ใช้อาการจากการที่ว่าตรวจใจก่อน เพื่อที่จะไม่ให้ใจเนี่ยเป็นทุกข์ไปตามอาการที่เกิดขึ้นฉะนั้นวันนี้ก็ขอสองเรื่องสองเรื่องนี้ครับ กราบคารวะทุกๆท่านครับ
อนุโมทนาค่ะพี่เท่
ครับผม
พี่เท่สามรอบเลยใช่ไหมคะพี่เท่ได้ทดลองสามรอบนะรอบที่สามรู้สึกว่าค่อย อ่า ค่อยแบบ เรียกว่าเราเราบอกว่ากระทบแล้วเราไม่เกิดอาการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเราครั้งที่สี่ห้าหกไปไปดูต่อนะคะ
ครั้งที่สี่ยังมาไม่ถึงครับ
ค่ะใช่ใช่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเออมันคือพัฒนาขึ้นมาตามลำดับเหมือนครั้งที่สามเราจะเราจะตรวจได้ว่านิ่งละ นิ่งแล้วเป็นลักษณะของของการนิ่งถ้าเราบอกว่าปริสุทธาแล้วเนี่ย
ครับ
อุเบกขา องคุณอุเบกขาห้าถ้าถ้า พูดตามหัวข้อนะคะปริสุทธาเราบอกว่ามันมัน มันรู้สึกสะอาดแล้วนะเนี่ยผ่องใสแล้วสะอาดแล้วตรงนี้สะอาดแล้วทีนี้ปริโยธาตาก็คือถ้ามันกระแทกกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ยังผ่องอยู่มันก็ยังสะอาดอยู่ ก็ยังขาวอยู่อย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เนี่ยเราเราจะเป็นโจทย์ต่อต่อไป แล้วพี่เท่ก็มามาเล่าให้ฟังอีกได้นะคะ
ครับ
เพราะว่าคิดว่าพี่เท่ต้องกระทบกับเขาอยู่ตลอดนั่นแหละ คือโจทย์เขาก็จะอยู่ตลอดจนสุดท้ายพี่เท่จะรู้สึกเป็นปกติกับเขาได้
ครับ
โดยที่
ครับ
ไม่ได้เหมือนเหมือนกับสัมผัสอะไรปกติที่ไม่ได้ไม่ได้ไปต้องระแวดระวังนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องระแวดระวังอยู่นะ
ครับ
เราก็จะมีสภาพของการที่เราเราตรวจแล้วเราระมัดระวังอยู่นะคะ อนุโมทนาค่ะ ก้าวหน้าเร็วมากเลยค่ะพี่เท่
ก็ก็ก็อาการเนี่ยครูนิดหน่อยมันเกิดจากการที่เราเราได้เราได้ใช้หลักการที่เราไปหัดดิบเรื่องเรื่องเรื่องเครื่องดื่ม
ค่ะ
สุรายาเมาเนี่ยเรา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 เอาอาการตรงนั้นมาว่าเราเราเรางับได้ยังไงถ้าเราระงับเนี่ยเราเราก็สามารถที่จะระงับได้ตรงนั้นเหมือนกันก็เหมือนกับที่อาการจากเกิดที่ว่าเราเลิกดื่มสุราเลิกดื่มเบียร์เลิกดื่มไวน์เลิกดื่มคอนยักเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมันมันจะปรี๊ดเลย มันจะปรี๊ดแล้วจะมีความรู้สึกเลยแม้แต่ผ่านหน้าร้านที่ขายเหล้าเนี่ยมันก็ยังมีอาการแต่พอตอนหลังๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็ใช้เราก็ใช้เนี่ยมันมันมันจริงๆเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเราต้องเราต้องขอขออนุญาตบอกว่า มันมันมีลักษณะของอาการกดข่มนะครั้งที่หนึ่งเนี่ยเรากดข่มเรารู้เลยว่า เมื่อเปรียบเทียบครั้งที่สามเนี่ยเรารู้เลยว่าครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมาได้เนี่ยเพราะเรากดข่ม แต่ครั้งที่สองนี่เราไม่กดข่มแต่เราต้องการ ระมัดระวังใจของเราไม่ให้เผลอเลยในการที่จะ หยิบมาถึงแม้เราจะแพ็คใส่ถุงนะเราก็ไม่หยิบขึ้นมาใส่ปาก อันนี้ครั้งที่สองครั้งที่สามนี้เราไม่สนใจเลยแล้วอาการยังไม่เกิดขึ้นแต่ที่อย่างคุณนิดหน่อยว่าก็คือครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าที่หกเนี่ยมันจะต้องมีว่าได้อย่างน้อยๆแน่ๆแน่นอนๆแน่ว่าต้องเกิดขึ้นแน่ๆแล้วต้องมีขึ้นแน่ๆเพราะเราต้องเป็นคนแพ็คตลอดเวลาทุกครั้งที่เขาทอด
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันยิ่งทำให้เราเตือนย้ำเลยว่าถ้าเราอดสิ่งนี้ได้อย่างอื่นง่ายหมด
นี่ค่ะเป็นกรณีที่ที่ดีมากเลยค่ะ
<laughs> เจริญธรรมครับ
เป็นโจทย์ที่อ่าเป็นโจทย์ที่เราได้เห็นขั้นตอนการพัฒนาพัฒนาการล้างกิเลสว่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละ ตอนแรกๆมันก็อาจจะยังรู้สึกอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอสุดท้ายที่เราไม่รู้สึกแล้ว เราก็ต้องยังต้องได้ได้ทดสอบให้เขาได้กระแทกกระแทกกระทั้นดู ว่าเออเราไม่หวั่นไหวนะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ยินดีกับพี่เท่ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ พี่โสภาเชิญท่านต่อไป